วันนี้อยู่กันในเกม Roblox อีกแล้ว วันนี้คือผมมาเล่นแบบ ให้เราข้ามสิ่งกีดขวางนะ สิ่งกีดขวางมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ให้เรากระโดดให้ผ่าน อย่างนี้นะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มี FPS คืออะไร คืออะไรไม่รู้นะ งั้นเรามาเล่นกันเลย <laughs> ฮ่านี้เดินปกติก็ได้ ไม่มีอะไร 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 โห ตรงนี้ก็เริ่มสูงขึ้นนิดหน่อยนะ ต่างกับด่านแรกนิดหน่อยเลย นิดหน่อยจริงๆนะ นิดหน่อย กวนเมื่อกี้ใคร ด่าน15แล้วเหรอเนี่ย ยังต้องทำอย่างนี้อยู่ปึ๊บ ยังไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ ด่าน20ก็ยังไม่ก็ต้องกระโดด ด่าน21ก็ต้องไม่กระโดด นี่ แค่นี้เหรอ โอ้โห แล้วด่านสุดท้ายมันต้องกระโดดไหมเนี่ย ฟุบ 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 เกมนี้ง่ายมากเลย โอเค แมปนี้เรียกว่า ง่ายมากเลยนะไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ มันก็ผ่านอยู่แล้ว เดินชนบล็อกมันก็จะกระโดดให้เองนะ ไม่ต้องไปกระโดดให้ ปวดนิ้วอะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะนี่ ดูคลิปผมแล้วไป และนำไปใช้ แม่ เป็นด่าน คูเป็นด่านคูเนี่ย พอดีตัวเราเลย แต่เราก็ยังไม่ต้องกระโดด อยู่ดี เฮ้อ โหด่านนี้ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด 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 นี่ ด่านแถวนี้เริ่มต้องกระโดดแล้ว นี่ต้องเริ่มกระโดดแล้วไม่งั้นไม่ผ่าน เริ่มตั้งแต่ตรงสีน้ำเงิน ต้องกระโดดแล้วถ้าอยู่ตรงสีน้ำเงิน มันจะมีบางด่านที่สูงเกินด้วย มันจะมีบางด่านที่สูงเกิน ไม่ใช่สูงเท่าภูเขานะไม่ใช่สูงเท่าภูเขาเอเวอเรสต์นะอันนั้นไม่ได้ โอ้โห เนี่ย เริ่มแบบสูงขึ้นแล้วนะ เทียบจากด่านแรกนี่คือแบบน้อยๆไปเลยนะ โห ใครๆก็ผ่านได้นี่ใครๆก็ผ่านได้ เอ๊ะลืม save เลย นี่ตรงนี้ก็ต้องกระโดดแล้วนะ ฟึบเอ้ยโอเค ฟึบโอเค ฟึบโอเค นี่ ด่านนี้ต้อง ด่าน83เนี่ยต้องกระโดดเลยนะเนี่ย ถ้าเดินอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนต้องกระโดด ใช่ ฟึบ ฟึบ แล้วถ้าด่านสุดท้ายล่ะ โอ้โหด่านสุดท้ายใครจะไปผ่านได้ วัด นี่ เหมือนกำแพงมันเริ่มบีบด้วยนะเนี่ย โอเคง่ายนิดเดียว ไม่ยาก ปึ๊บ แค่กดกระโดดรัวๆก็ผ่านได้แล้วเนี่ย ผ่านรัวๆตรงนี้เหมือนมีคนติดด้วย แต่เราไม่ติดแน่นอน ฟึบ ฟึบเรามีวิธีเพื่อนกระโดดย้ำๆ บึดจำบึดบึดจำบึด แฮ่ ฟึบ ประมาณนี้เลยนะสอนเล่นนิดนึง ฟึบใกล้ถึงด่าน100แล้วเนี่ย โอ้โห เราจะเทพเกินไปไหม คนอื่นที่ถ้าใครอยู่ที่ด่านแรกคือกากสุดมากเลยถ้าใครผ่านด่านแรกไม่ได้อะกากมาก ฟึบ เอ๊ะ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 ผ่านไม่ได้เอ๊ะผ่านได้ เฮ้เราฝึกมาเยอะ เกือบ โอ้ โห เหยียบหัวเพื่อน เมื่อกี้ไม่ได้เหยียบหัวเพื่อนนะมันเหยียบตัวกันไม่ได้มันทะลุ นี่ผ่านมาได้ ยากนิดเดียวง่ายนิดเดียวพูดผิด โห เดี๋ยวนะ โอ้โหด่านสายรุ้งนี่ต้องไปยังไงเนี่ยมันไม่ถึงแน่นอนนะผม บอกไว้ก่อน ฟึบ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  เย่ ดูมุมกล้องของคนอื่นสิ โอ้คนนี้ยังถึงด่านนี้อยู่เลยเราอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเราอยู่ไหน เราอยู่ไหน เราหายไปแล้ว อ๋อนี่เราเห็นตัวเราด้วย นี่มันโลก โลกอนาคต นี่อะไรเนี่ย อ๋อ reset เหรอ reset มันกระโดดอ้อมได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ อ๋อไม่ได้มีกำแพงกั้นอยู่ ฟลิป อ้าวแม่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 เอ้ยเกือบผ่านได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ โอ้โหโอ้โหคนนี้ผ่านมาได้ แล้วมันต่างกันตรงไหนตรงนี้เนี่ย แล้วมันต่างกันตรงไหน ฟึบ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 ผ่านไม่ได้ อ๋อผ่านได้แล้ว เราต้องยืนตรงๆเหรอ เราต้องยืนตรงๆยืนตรงๆอึบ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 ไอ้ไอ้ไอ้ผ่านไม่ได้ไอ้เพื่อนผ่านไปแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ เพื่อนผ่านได้ไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันผ่านยากตรงไหนในด่านพวกนี้ พวกเขายังผ่านไม่ได้ เอ๊ะ ปีนได้หรือเปล่าวันเนี้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นปีนได้ เป็นเส้นสีขาว What? เมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้น อ้าว เดี๋ยวนะ เราเหลือเพื่อนแค่สองคน เมื่อกี้ยังเห็นเพื่อนเป็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ หรือว่าไม่ใช่ แปลกแฮะ เริ่มมึนงง สถานการณ์ตอนนี้พูดผิด เพื่อนมันผ่านไม่ได้ขอเหยียบหัวได้ไหมเหยียบก็ เพื่อนคนนี้ค้าง อึดอึดบืดบืดบูดบูดบูด นี่เพื่อนไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น เห็นไหมนะ เพื่อนคนนี้ เรา มาจบคลิปที่ไหนดี เรามาจบคลิปที่นี่กันดีกว่านะ โอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้ ขอตัวไป ข้ามด่านก่อน